Dusty Miller หรือละอองเงิน ไม้ใบสวยดอกสวย ที่อยากให้ทุกท่านมีไว้ที่บ้านค่ะ Samrada Paradise สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้อยู่ยังอยู่ในไม้มงคลที่เป็นไม้มงคล หลายคนหลายท่านเห็นก็หลงเสน่ห์นะคะ ต้น Dusty Miller นะคะ หรือละอองเงินนั่นเองค่ะ มาทุกครั้งไปทุกครั้ง ด้วยความน่ารักความสวยงาม พร้อมกับเป็น เป็นไม้มงคลมีชื่อเป็นมงคลด้วยค่ะ ความน่ารักของเขา ถ้าต้องแสงแดดนี้เรียกว่าเป็น silver เลยนะคะ เป็นละอองเงิน silver dust นะคะ ต้นนี้คือ Dusty Miller หรือละอองเงินค่ะ นี่คือความสวยงามเลยนะคะ ไม้ที่เป็นใบเงินนะคะ ย่อมเป็นมงคลอยู่แล้ว ทั้งชื่อ Dusty Miller เอง ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ผู้คน นิยมค่ะ เป็นของยุโรปเองก็นิยมเช่นเดียวกัน เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้แดดค่ะ เป็นไม้แดดที่ยุโรปเองก็ชื่นชอบชื่นชมเช่นเดียวกันนะคะ แต่ด้วยความเป็นแดดของเรากับทางยุโรปนั้นค่อนข้างที่จะต่างกันนะคะ แดดบ้านเราถ้าเป็นแดดแรงจริงๆ เดือนเมษายนนะคะ ก็จะแรงมากเกินไป ก็ต้องคอยดูแลละค่ะ ถ้าแดดแรงมากก็ต้องให้น้ำบ่อยครั้งด้วย เพราะว่าความร้อนค่ะ นี่คือความสมบูรณ์ของเขานะคะ ถ้าเขามีความสมบูรณ์นะคะ ลูกก็จะแตกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เป็นหน่อขึ้นมาเลยนะคะ ต้นนี้เช่นเดียวกันค่ะ ออกลูกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ต้นเลยนะคะ ถ้าจะเห็นตรงนี้เห็นเพิ่งริดใบที่เหี่ยวออกไป ถ้าใบไหนที่ เอ่อ เป็นใบเหี่ยวเราริดออกเลยนะคะ หรือปริดทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าใบเขาอยู่ประมาณนี้ เช่นใบนี้นะคะ ใบนี้เราริดได้เลยนะคะ เพราะว่า ลำต้นก็จะนำไปเลี้ยงใบ เพราะฉะนั้นริดออกได้เลยค่ะ การดูแลนะคะ เราก็ดูแลไปถ้าเกิดใบไหนที่แก่แล้วนะคะ เหี่ยวเฉาเราตัดทิ้งไปเลยนะคะ ริดใบทิ้งเพื่อที่ ลำต้นจะได้นำอาหารไปเลี้ยงต้นที่สมบูรณ์ค่ะ เห็นชัดๆเลยนะคะ ต้นอ่อนเยอะเลยค่ะ ถ้าต้นสมบูรณ์จะมีต้นอ่อนขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ เป็นไม้มงคลละอองเงินค่ะ Dusty Miller นะคะ ยุโรปเองชื่นชอบเช่นเดียวกัน เราจะสังเกตดูนะคะว่าไม้ที่เป็นใบ silver หรือใบเงินนะคะ เป็นที่นิยมมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีไว้นะคะ เราสามารถปลูกนะคะ อยู่ในสวนหรือ จัดสเต็ปสวนของเราให้เขาเจอแดดด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในร่มรำไร ต้นไม้ก็จะไม่เติบโตนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเจอแดด สองถึงสาม ชั่วโมง เขาสามารถที่จะเติบโตได้อย่างดีนะคะเป็นไม้แดดแต่ต้องอย่าลืมนะคะว่า ต้นกำเนิดของเขานี้มาจากยุโรปแต่เติบโตได้ดีแล้วนะคะที่บ้านของเราดังนั้นแดดของยุโรปจะต่างกับแดดบ้านเรานะคะ เราก็ลองอดูนะคะว่า ของเราอาจจะไว้สลับกับต้นไม้ที่พอมีมีร่มมาหาเขาบ้างคือถ้าเกิดว่าลงดินไม่มีปัญหาค่ะแต่ถ้าอยู่ในกระถางอย่างที่พูดเสมอนะคะว่าต้นไม้หรือกระถางก็เหมือนบ้านนะคะถ้าบ้านไม่มีที่ระบายความร้อนนะคะก็จะไม่สามารถ ถ่ายความร้อนออกไปได้ทำให้ต้นไม้นะคะผู้อยู่อาศัยร้อนอาจจะ เป็นโรคเป็นภัยก็ได้ค่ะเพราะความร้อนมีเยอะเกินไปนะคะต้นของละอองเงิน Dusty Miller นี้จะไม่สูงมากนะคะประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนเท่านั้นนะคะเป็นพุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะเหมาะค่ะในการที่จะ โดดเด่นในสนามหญ้านะคะเราสามารถปรุงตกแต่งสนามหญ้าของเราได้เขาให้ดอกด้วยนะคะ นะคะ ต้นของเขานอกจากจะแตกออกขึ้นมาเป็นหน่อขึ้นมานะคะเรายังสามารถใช้เมล็ดของเขาเพาะได้ดอกของ Dusty Miller เป็นดอกสีเหลืองนะคะสวยมากๆเลยล่ะค่ะเมื่อเขามีดอกเหี่ยวนะคะดอกแห้งโรยเราก็ใช้เมล็ดนั่นแหละค่ะเพาะพันธุ์ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ Dusty Miller นะคะสำหรับ Samrada Paradise ของเรานะคะตอนนี้สวนสามระดาของเราอยู่ที่บ้านดังนั้น ต้น Dusty Miller หรือละอองเงินของเรานะคะเราก็เรียกว่าราคาย่อมเยาวมากเลยนะคะก็สามารถที่จะประสานมาได้ใน channel ของเรานะคะใน Instagram หรือ เพจของ Facebook นะคะในชื่อ Samrada Paradise นะคะ Samrada Paradise โดยคุณแม่พิรดาค่ะจะนำเอ่อเรื่องของต้นไม้ที่สามระดาเรามีนะคะและเราดูแลค่ะจะนำมาเล่าเรื่องนำส่งให้กับคุณลูกค้าเรามีเจตนาวัตถุประสงค์ของเราเพื่อมีอีกหนึ่งช่องทางในการได้รับฟังเสียงพูดคุยกันค่ะในช่องทาง Channel ของ Samrada Paradise ในช่อง Channel หรือเอ่อ YouTube ของเรานะคะด้วยคุณลูกค้าได้นำต้นไม้ของเราไปเลี้ยงดูหลายพันต้นเราเองนะคะก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการพูดคุยติดต่อประสานเชื่อมต่อกับคุณลูกค้าได้นะคะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณในการรับชมในการดูแลของเขานะคะก็รดน้ำเราดูดินเป็นหลักนะคะวันละครั้งก็เพียงพอนะคะสำหรับต้นต้นของละอองเงินดูที่ความชื้นเป็นหลักแต่สำหรับที่บ้านเองด้วยคุณแม่เป็นคนรดน้ำต้นไม้ก็รดเช้านะคะรดเย็นด้วยนะคะด้วยเราอยู่ที่บ้านแล้วอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของเราเราไม่มีจานรองค่ะไม่มีถาดรองดังนั้นเรารดน้ำก็ ระบายออกอยู่แล้วนะคะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการกดติดตามฝากกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกันค่ะ Samrada Paradise นะคะจะมาพบกับทุกท่านนะคะในเรื่องราวของต้นไม้ที่เรามีขอบคุณนะคะพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ